สวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วนะครับเป็นไงบ้าง วันปิดเทอมวันพุธวันหนึ่งนะครับ ได้ไปเที่ยวไหนกันบ้างใครไปเที่ยวทะเลภูเขาเขากระท่อมแล้วก็ว่ากันไปคอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ว่าวันหยุดปิดเทอมหนึ่งวันนี้ มีความสุขแค่ไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่ผมผู้คนเดิมในช่องที่มีชื่อว่า pugreen channel กันอีกเช่นเคย ก็วันนี้ผมก็อยู่ในหน้าของช่องที่มีชื่อว่าคุณ Kaaatie ถ้าผมเรียกไม่ถูกนะ ก็ขออภัยด้วย นะครับ แต่ผมเดาว่าน่าจะเป็นออกการสำเนียงญี่ปุ่นนะ น่าจะเป็นสำเนียง คาเทนฮาเทนนะครับนะ ไม่รู้ ก็มีคลิปหนึ่งมันเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะ ก็นึกว่าคนญี่ปุ่นมั้ง ก็มีน้องคนหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่าอยากให้พี่เนี่ย reaction ซีรีส์การ์ตูนเรื่องหนึ่งจะเรียกว่าซีรีส์ก็ไม่ได้ผมเห็นแค่ตอนเดียวนะ ก็คือ Basic in Behavior ออกเสียงถูกพอไม่รู้อะแต่น่าจะเป็น behavior หรือเปล่า ก็มันแปลภาษาไทยว่าพื้นฐานด้านพฤติกรรม ซึ่งบอกเลยว่าซีรีส์นี้พี่เห็นครั้งแรก เฮ้ย เดี๋ยว พี่เคยเห็น fan art หลายๆคนเลยนะเป็น คือพี่นึกเรื่องอะไรวะ โอ้ เห็นตัวละครมันคุ้นๆเพราะว่าพี่อ่ะเคยเห็น fan art เยอะมากนะซีรีส์นี้ ซึ่งพี่ก็ไม่รู้หรอกมันเรื่องเกี่ยวอะไรอ่ะ ไม่แต่พี่โอ้โหเห็นตัวละคร fan art ก็คือสวยๆทั้งนั้นนะก็พี่ก็ อยากดูอ่ะก็เลยมาดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงแต่น้องๆบอกว่ามันเป็นซีรีส์น่ารักใสๆหรือเปล่าจริงเปล่าไม่รู้ว่าแต่เห็นตัวละครมันน่ารักดีก็พี่เชื่อแล้วกันอุ้ยไม่แน่จะเจอ waifu คนใหม่ในซีรีส์นี้ก็ได้ใครจะไปรู้นะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับนะแล้วก็ไปรับชม reaction กันเลยครับไป มีเพลงเหรอติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ตัวถ้าเกิดมันติดลิขสิทธิ์ผมก็จะทำการปิดเพลงเนาะ หรือจะเปลี่ยนหรือจะปิดเสียงเพลงเนาะ พี่ก็ไม่มั่นใจว่ะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า โอ้เหมือนเป็นโรงเรียนเนาะ แล้วก็มีเด็กหลายๆคน เฮ้ยติดลิขสิทธิ์ป่าวะกูกลัวผมกลัวมากเลยติดลิขสิทธิ์อะ โรงเรียนแล้วก็มีนักเรียนใช่ไหม โอ้ นี่เหมือนจะเป็นคนสักคน โอ้ นักเรียน เหมือนเป็นสอนคณิตศาสตร์หรือว่าสอนเลย โอ้นี่ก็โดนบูลลี่ โอ้นี่ โอ้พวกเกรดมีเกรดอยู่บนหัวด้วย นี่อะไรโอ้นี่อาจารย์ป่ะ เดี๋ยวก่อนหนีเลยเหรอ อาจารย์ไล่ทำไมอ่ะครับอาจารย์ครับคุณไล่ทำไมครับคุณก็ อาจารย์ครับโอ้เขาได้เกรดเอสเหรอโอ้แต่ว่าอาจารย์ก็น่าจะ เดี๋ยวก่อน ผมต้องเซ็นเซอร์ไหมเนี่ย ขออภัยจริงๆนะครับที่ ได้ทำการ stop คลิปให้ทุกคนดูนะครับนะแต่ก่อนอื่นขอเคลียร์ก่อน ใครกันบอกว่าเป็นการ์ตูนหน้าใสๆอ่ะฮะ ใคร ดูนี่ นี่คือปืนสีชมพูนะครับที่มีเพียงชิ้นเดียวในโลก คือปืนนี้มีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งคือมันสามารถยิงผ่านหน้าจอไปถึงหาคนที่ผมตั้งเป้าหมายได้นะครับนะตอบมาซะมันน่าใสๆยังไงนะ ขอโทษครับทุกคน โอเค ผมไม่รู้ว่าผมต้องเซนเซอร์ไหมหรือว่าผมต้อง ปิดเพลงหรือเปล่าเพราะไม่รู้ผมก็กลัวเพลงติดลิขสิทธิ์มากกว่านี้ โหแล้วแม่งฆ่าอย่างนี้อยู่ นี่เองแค่ได้เอฟมันต้องขนาดนี้เออ กินเออ โอ้ประมาณว่า เด็กคนไหนเรียนดีก็ได้แบบ เงียบนาดเงี้ยเหรอ โอ้ โหเกรดเอแม่งแกล้งกันไปทั่วเลย โอ้โห โอ้นี่คือชั้นเรียน ภาพมันดูน่ารักนะทุกคนนะ ภาพมันน่ารักมากอะแต่ว่า แม่งเอ้ย เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันได้เกรด A ได้ไงอะ2 บวก 2 เท่ากับ 8เนี่ยนะ เออผมมันต้องมีอะไรแปลกๆแน่ๆ อาจารย์แม่งโหดจริงอ่ะเรื่องเนี้ย โอ้ แย่และลายต่อไป ชิปละ หนีไป ถอยตู้ไม่รอดหรอก โอ้ โอ้ไม่ เอาหนีไงอ่ะ โอ้ขาขาดเหรอ โอ้ใครช่วยมีคนช่วยใช่ไหม โอ้นี่ไงเพื่อนมาช่วยโอ้ มาต้องต่อต้านอาจารย์ละอย่างเงี้ย ต่อต้านอาจารย์ลุกฮือลุกฮือ นี่โดนไง ตายหมดเอาโห นี่ไงทางออกก็บ้าแล้วทางหลอกแล้วหลอกปะวะ โอ้นี่คือออกเสร็จได้วะ อ้าว นี่คือยังไงอ่ะ อ้าวแล้วมันเจอตัว ด้านมืดเหรอหรือว่าอะไร คือบอกว่า ตายหมดไหมไอ้พวกเด็กเรียนเกรดต่ำอ่ะ โอ้ ไม่เหลือ โอ้ เดี๋ยวกันนะแป๊บนึงทุกคน มันมีซับนี่หว่า โอ้ my god แปลว่าเพลงมีซับไม่เคยเปิดซับโอ้ย ไม่ตาย ผมขออนุญาตดูใหม่รอบหนึ่งแล้วมาคุยกันท้ายคลิปนะครับผมก็ไปดูมาใหม่แล้วนะครับนะท่านผู้ชม ตอนนี้นั้น เป็นอะไรที่ผมเนี่ยนะ ผิดจากการที่คาดหมายไว้ตอนต้นค่อนข้างมากพอสมควรแต่ถามว่าตัวละครมันน่ารักไหมผมก็ยังมองว่า น่ารักในฐานะดีไซน์ตัวละครแต่ถามว่าเรื่องน่ารักเรื่องนิสัยไหมเนี่ยแต่ละตัวละครนั้นนิสัยมันไม่ค่อยจะน่ารักเท่าไหร่เพราะฉะนั้น ผมจะทำเป็นมองไม่เห็นนะครับนะแต่ถามว่าตัวละครมีน่ารักไหมมันก็มีเยอะแต่ว่าโอเค มึงไม่น่ารักหรอกพวกเนี้ยนะโดยเฉพาะหลายๆคนเลย นะ ก็ถ้าที่ผมดูมามันเหมือนกับเป็นโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งครับไม่รู้ว่าเป็นโรงเรียนในโลกของจินตนาการหรือโลก ของหนังสือหรือสมุดสักเรื่องหรือเปล่านะครับเพราะถ้าที่ดูจากงานอาร์ตเนี่ยคือมันเหมือนกับเป็นโลกที่แต่ละอย่างเนี่ยมันถูกวาดเขียนขึ้นมาจากกระดาษเนาะ ซึ่งเหมือน โลกนี้จะ นักเรียนเหมือนจะถูกขังอยู่ในโลกนี้เปล่าเพราะมันหาทางออกไม่ได้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน นะครับก็คือนักเรียนส่วนใหญ่เนี่ยคือต้องไปเรียนนะครับนะถ้าคือแล้วก็มีการแบ่งชนชั้นที่ผมเดาถ้าที่ดูอ่ะ เหมือนจะมีการแบ่งระดับชนชั้นระหว่างคนเรียนดีกับคนเรียนแย่นะครับ ใครเรียนดีก็ได้มียศสูงหน่อยก็คือแบบว่ามีอำนาจในการตัดสินใจคนเรียนแย่ได้เกรด F ก็ น่าจะแบบไม่มีที่ยืนนะครับเหมือนแบบต่ำยิ่งกว่าทาสคงต้องถูกกำจัดนะครับ แบบว่าใครเรียนแย่นี่คือต้องถูกกำจัดเท่านั้นนะครับผมว่า ก็มันคืออย่างนั้นแหละแล้วผมดู นะครับและก็จะมีหัวโจกคนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นอาจารย์นะครับนะที่เป็นมนุษย์หมาป่านะครับนะหรือเปล่าไม่รู้ซึ่งมือซ้ายมันก็คือเป็น ไอเนี้ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วเอาไว้วาดวงกลมอ่ะ นะ ก็เป็นอย่างนั้นแหละแล้วมันก็คอยใช้มือซ้ายมันคอยฆ่านักเรียนที่แบบ กระจอกกระจอกหรือว่านักเรียนที่บอกว่ามัน เรียนไม่ดีนะครับนะ ก็เลยและเหมือนจะมีอาจารย์หลายคนซะด้วยมีอาจารย์คนนี้ด้วย ABC เหมือนจะสอนภาษาอังกฤษเนาะ อาจารย์คนนี้น่าจะสอนเลข ส่วนนี่ก็เป็นนักเรียนโดนรังแกนะ โหและ อาจารย์เขาสอนอะไรบ้างผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะแล้วถ้าเกิดสอนพลาดก็คือไล่ฆ่ากันอย่างนี้เปลี่ยนจากสีแดงเลย แล้วก็โหดมากนะครับนะฉากการฆ่าเนี่ยโดยเฉพาะฉากเนี้ยผมรู้ผมเซ็นเซอร์มันน่าจะไม่ต้องเซ็นเซอร์ก็ได้มั้ง มันก็คือเป็นงานภาพการ์ตูนมันคงแบบ YouTube คงไม่เล่นผมใช่ไหมครับ YouTube ขอร้องละครับนะอย่าเลยนะครับ ก็คือมันโอ้โห โหดมากนะครับนะ ผมจะทำการเซ็นเซอร์เผื่อไว้หน่อยแล้วกัน และที่ผมตั้งทฤษฎีมาอย่างนึงก็คือไอ จักรวาลเนี้ยมันอาจจะเป็นแค่โลกในกระดาษหรือโลกในหนังสือใครสักคนก็ได้เพราะว่าดูจากน้องคนนี้ผมไม่รู้ว่าน้องชื่ออะไรนะแต่ว่าเขาอะไปยังประตูหนึ่งที่มันเป็นชื่อห้องว่าอลิสรูมอะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันคือห้องของอลิส คืออะไรอลิสคือใครผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่อลิสเนี่ยคือเหมือนเป็นแบบ เป็นตัวละครที่น่าจะเป็นปีศาจหรืออะไรสักอย่างซึ่งมันสามารถปลอมแปลงรูปลักษณ์ได้หรือเปล่าวะปลอมแปลงรูปลักษณ์ไหมผมก็ไม่รู้ มันน่าจะปลอมแปลงรูปลักษณ์เดี๋ยวน่าจะเป็นใครสักคนนะมีมงกุฎ และ ตั้งแต่เข้ามาในโลกนี้น้องผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มมีสีสันที่ไม่ใช่กระดาษอ่ะ อันนี้ถ้าทฤษฎีมั่วๆอาจจะเป็นแบบว่าโลก คือหลุดมาจากโลกความจริงครึ่งหนึ่งแล้วหรือเปล่านี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน และดูจากสีหน้าคนแต่ละคนสิ คือเหมือนเกรงกลัวมากขนาดอาจารย์ยังตกใจไปว่า ไอ้ยัยเนี่ยมันคงต้องเป็นโหดมากๆแน่ๆโหดแน่ๆโหดมากๆอ่ะ และดูศพเด็กศพแบบไม่เหลือซากเลยไอ้ตอนท้ายอ่ะขนาดอาจารย์ยังแบบ เหงื่อตกอ่ะพวกนักเรียนสูงๆเรียนเกรดดีๆยังเหงื่อตกอ่ะผมเดาว่า ไอ้ฝีมือของ ไอ้พวกนี้แม่ง นี่เนี่ย นะทุกคนก็ ไม่รู้จะพูดยังไงต่อแล้วก็ขอบคุณนะครับที่แนะนำคลิปดีๆมาให้ก็ถือว่าสนุกดีนะครับ โอเค ผมว่า น่าจะมีตอนต่อไปนะครับไม่แน่จะมี part 2ก็ได้ก็ผมก็จะรอติดตามนะครับซีรีส์นี้เป็นอะไรที่ เพลงมันดีแล้วก็เนื้อเรื่องก็โอเคแต่ว่า โอเคครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะก็ถือว่าสนุกดีแล้วก็ ตกใจนิดหน่อยนะครับนะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลยทีโอเคขอตัวลาไปก่อนทุกคนคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้ครับเจอคลิปหน้าครับบายไอ้นี้ผมมีทฤษฎีหนึ่งที่ผมคิดขึ้นมาไม่แน่ว่าไอ้อาจารย์จิ้งจอกเนี่ยอาจจะเป็นลูกศิษย์ของครูเบลดี้หรือเปล่าเขาเลยได้แรงบันดาลใจในการสอนมาแบบเดียวกันต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆอย่าใครอย่าเถียง